ตอนแรกพี่มาน่ะพี่ใส่ตะขอแรกโอเค ต่อมาก็ตะขอสองต่อมาตะขอสามอันนี้พี่อยากเย็บเข้ามาอีกชินะ
ต้องซื้อใหม่
ความหมาย เออก็เลยสิซื้อมาบัดนี้ซื้อใหม่นี่ก็สิได้ใครต่อไปว่า สินะ มันบ่ปวดหลังแล้วมันก็อัน พยุงหลังเฮาแล้วมันก็อัน
ต้องเบิ่งว่าไผของคิมใส่น้อยๆนึงไหม ถ้าคิมใส่ได้
มันสิเป็นอีกแบบนึงมันก็สิเป็นอุยุออกมา
อืม แต่ใส่ดีกว่า
อืมใส่ดีกว่ามันจะเหมือนแบบ เพียวกว่ามันเป๊ะๆนะเอาง่ายว่ามันบ่เป๊ะ
บางคนก็ใส่บ่ได้
อันมีอีกรุ่นหนึ่งพี่ใส่แล้วมันว่ามันเป็นอย่างแม่พี่ใส่อันนั้นว่าไปยุ่งหลังเนาะ อันนั้นซื้อมาแพง600กว่าคนแพงโอ้ยแพงอีหยังก็ตามออกมาใหม่มันก็แพงอ่ะ
อืม
เราก็ต้องมีในอันนู้นอันนี้มาแข่งกันโอ้ยเสียดายเด้เสียดายสิ ใส่แล้วมันบ่แซ่บ ใส่บ่ได้เบิดมื้อนะอึดอัดแต่อันนี้โอเคได้เบิดมื้อ สินั่งสิโยสิเฮ็ดหยังก็ บ่ล่นบ่ลั่นบ่พันหั้นนะ ก็อยู่คือเก่าบางอันมันพัน
อืม
<coughs> มันย่นมันล่นมันล่นล้างมันล่นเหรอ ล่นลงล่นขึ้น
แล้วที่เขาใส่อันแนวอันนี้นะพี่นะมันเจ็บปะวะ
อันใด
หน้าอกอะ
รัดนมไว้
อืมมันก็
อันนั้นไม่ได้เป็นเสื้อในอัน
ไม่แบบบอแบบเป็นแบบนี้อะก็มีอืม
เขาจะใช่ไม่ได้เป็นแค่เสื้อแต่มันจะรัดไม่ให้นมมันเยอะ ใช่ไหม นั่นแหละมี
มันจะมีเสื้อกล้ามกับแบบนี้
ใช่ใช่มี
อืม
อันนั้นมันก็จะลักษณะคล้ายกันก็สิบ่อึดอัดต่อออกพี่เห็นอยู่พี่เห็นเออ
อึดอัดดีมันต้องแบบพับสองแต่ลงมา
ไม่ความหมายของคำว่าอึดอัดคือตัวผ้านั่นนะทำให้เห็นคำว่ารัดมันต้องมีความอึดอัดอยู่แล้วแต่ในความอึดอัดเรารับได้ในระดับไหน
อืม แม่
บ่แม่นว่ามันสิบ่อึดอัดมันเป็นไปบ่ได้แต่ว่าเรารับได้ในระดับใดระดับพอใจก็คือโอเค จบแต่ถ้าในระดับว่าโอ้โหหายใจบ่ออกคือบ่โอเค อันนี้มันก็รัดคือกันแต่พี่รับได้ตรงที่ว่าพี่อยู่กับมันได้ทั้งวัน อยู่กับมันได้พี่ทำกิจกรรมกับมันได้
เพราะว่าที่เขาเป็นทอมเขาก็หัดเหมือนกันเนาะบางค่นเขาก็ใช้เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามมันจะสบายกว่า
ใช อืม
แต่ความชอบส่วนบุคคล
จะได้ทำไม
ถามซื่อๆ
ว่าเห็น
คิมเคยทำ
พี่ว่าเห็น
คิมเคยทำแต่คิมอยู่บ่ได้ แต่คิมก็ไปซื้อเสื้อกล้ามมาใส่แทนสบายกว่า
พี่เห็นอยู่วันนั้นจะแปะเสื้อกล้ามคล้ายๆพยุงหลัง
แต่ของเพื่อนนะจะเป็นแบบรัดหน้าอกเลย
อืม
แต่ไปเลยแต่ของมันอะใหญ่กว่าคิมมาก ขนาดของมันอะ
แสดงว่ามันรับความอึดอัดได้
ของสั้น สองสั้น เพราะว่าสั้นเดียวมันยังใหญ่อยู่
เป็นแบบนี้นะสร้างสีแย่มันก็เลือดคือกันนี่ อันพี่คนนึงเราก็เป็นว่ามันว่าเป็นทอมเราก็เป็นดี้ เป็นผู้ชาย เราก็เป็นผู้ชายแล้วพอนะ น้องไปน้อยไงพี่ พี่ก็ไม่รู้ซะเราก็ไม่ได้อยากน้องใหญ่ หนูจะเป็นผู้หญิงหนูก็น้องไหน ก็แบบเอาไปสร้างมาไม่
สมดุลเลย
ไม่อ่ะไม่เลย พี่ได้แซ่นั่นเห็นที่ฟังเมียว่าพระอาจารย์เทศน์
ไม่ได้เข้าป่ามาล่าสัตว์กัน
มาสิใจ
แล้วเองรู้เหรอว่าฮะว่ามันจะไม่ดักทำร้ายเราอ่ะ ฆ่าศัตรูทิ้งก่อนมันจะมีโอกาสลงมือเป็นหลักประจำใจข้ามาตลอด
แล้วยังเก็บอันนี้ออกไปเก็บเทีเดียว อะไรอ่ะ ล้างหน้าเหรอ
แม่มากลางคืน ล้างหน้ากลางคืน มีสองสี
อันนี้เป็นข้าวใหญ่ดีนะ
ที่ซื้อ
มาเดี๋ยวโทรหา
ซึ่งเป็นคน
เดี๋ยวโทรหา
จึง
เอา
หาใคร
โทรหาไหม
และยอมให้ผ่าน
มีเสียงตองแรงตองแรงได้ละ
อยากนอนขอนอนได้ปะ
ไม่มีเสียงตองแรงตองแรงเลย
ห้องน้ำมันปวดหัวอย่างสักอย่างนะ
บ่มีบ่มีไผโทรมาอย่าเออ
แสดงว่าเฟซทีม
เดินไปทางไหน ก็เจอแต่หน้าผาสูงชัน
มารับหน่อยครับปวดหัวไปเบิ่งกูสภาพกู
ดูสภาพ
โทรหายายเตี้ยหัน
ยังไม่รู้จะไปทางไหนดี สะบัดออกมาด้วยความหัวเสีย
บ่กล้าไปรับแล้วได้